สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่เดียนะคะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันในแบบฝึกหัดหน้าที่ แปดสิบ นั่นเองสำหรับหน้าที่ แปดสิบ นี้นะคะ ก็จะใช้หนังสือเรียนเป็นหนังสือวรรณคดีลำนำนะคะ บทที่สี่ ในเรื่องของเรื่องเล่าจากพัทลุงนั่นเองนะคะ ก็น้องๆไปอ่านหนังสือนะบทที่สี่นะคะ แล้วจากนั้นก็มาตอบคำถามกัน โดยข้อที่หนึ่งนี้นะคะเขาถามว่าจากเรื่องเล่าจากพัทลุง นักเรียนคิดว่าสิ่งที่เป็นความรู้ใหม่มีอะไรบ้าง สิ่งที่เป็นความรู้ใหม่ที่เราได้จากเรื่องเล่าเรื่องเล่าจากพัทลุงเนี่ย มันมีอะไรบ้างนะคะ อ่ะ ถ้าสมมุติพี่ได้มาสองข้อเนาะ อันแรกนะคะก็จะได้เป็นวิถีชีวิตนะคะ วิถีชีวิต ในแต่ละวัน ก็คือชีวิตประจำวันนะคะ ของใคร ของชาวซาไกนะคะ หรือว่าเงาะป่านั่นแหละนะคะ ของชาวซาไก หรือเงาะนั่นแหละเนาะ เงาะเฉยๆก็ได้ เงาะป่าก็ได้นะคะ แล้วก็อันที่สองที่เราได้นะคะ นั่นก็คือจะเป็นภาษากอยนั่นเองนะคะ มันเป็นคำศัพท์เนาะที่มาจากเนื้อเรื่องนะคะ มีแทรกเข้ามาบ้างที่คำศัพท์แปลว่านกบ้าง แปลว่าปู แปลว่าปลาบ้างนะคะ ต่อมาข้อที่สองเขาถามว่า เรื่องเงาะป่ามีความเป็นมาอย่างไร เรื่องเงาะป่ามีความเป็นมาอย่างไร เงาะป่านะคะก็คือจะเป็นพระราชนิพนธ์ เป็นพระราชนิพนธ์ นิพนธ์ ของใคร ของรัชกาลที่ห้านะคะ ในรัชกาลที่ห้า ก็คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเองนะคะ ในรัชกาลที่ห้า โดยเกิดขึ้นมายังไงคะ ความเป็นมาของเขาคือ โดยรัชกาลที่ห้าเนี่ยนะคะ ทรงสอบถามค่ะ สอบถามใคร สอบถามเรื่องราวนะคะ เรื่องราวต่างๆ ของพวกเงาะจากคนังนั่นเองนะคะ คนังเป็นใคร คนังเนี่ยนะคะก็เป็นเด็กชายนะคะ เป็นเด็กผู้ชายชาวเงาะป่าคนหนึ่งนะคะ ที่รัชกาลที่ห้าเนี่ยทรงรับมาเลี้ยงดูนั่นเองนะคะ จากนั้นก็ได้มีการสอบถามว่าเงาะป่าเป็นมายังไง ชีวิตประจำวันแต่ละวันของเขาทำอะไรบ้างอะไรแบบนี้นะคะ รายละเอียดต่างๆเนาะ ก็เลยได้ออกมาเป็นบทละครเรื่องเงาะป่านั่นเองนะคะ โอเค สอบถามจากคนังซึ่งเป็นเด็กชายชาวเงาะป่าที่ทรงรับไปเลี้ยงดู แล้วสอบถาม แล้วนำมา แต่ง เป็น บทละครนั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่สามเขาถามว่านักเรียนชื่นชอบตัวละครใดในเรื่องเงาะป่า บอกชื่อและเหตุผลนะคะ ในเรื่องเงาะป่าก็มีใครบ้าง ก็มีส้มพลา มีฮะเนา มีลำหับ มีคะนัง มีไม้ไผ่ใช่ไหมคะ มีเยอะแยะมากมายเลยเนาะ ก็บอกชื่อตัวละครที่น้องๆชอบมานะคะ แล้วก็ให้เหตุผล อย่างเช่นพี่ พี่ก็อาจจะบอกว่าชอบคะนังกับไม้ไผ่ก็ได้ คะนังและ ไม้ไผ่ จากนั้นก็ให้เหตุผล พี่อาจจะบอกว่า เพราะคะนังกับไม้ไผ่นะคะ เพราะคะนังกับไม้ไผ่เนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอะไรแบบนี้เนาะ เขาไปด้วยกันตลอดอะไรแบบนี้ค่ะ ไปเรียกกันออกมาไปเที่ยวเล่นในป่าจับปูจับปลาว่ายน้ำเล่นอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันไปไหนมาไหน ไปไหน มาไหน หรือ ทำอะไร ด้วยกัน เสมอ แบบนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ แปดสิบ เนาะ มีคำถามทั้งหมด สาม ข้อนะคะ ต่อไปหน้า แปดสิบเอ็ด ก็จะเป็นคำถามอีก สอง ข้อที่เหลือข้อ สี่ ข้อ ห้า แล้วก็จะเป็นการแต่งประโยคนั่นเองนะคะ ถ้าน้องๆอยากรู้ว่าเป็นอย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามหรือ subscribe ไปเลย สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนกับ สาม ข้อนี้ ไว้เจอกันใหม่ อี พี ต่อไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย